วิเคราะห์ไป ซึ่งมีการแนะนำให้ wait and see ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้จะประเมินกันอย่างไรดี เดี๋ยวมาตรวจสอบพร้อมกันทางมุมมองด้านเทคนิคและพื้นฐานนะครับสำหรับสิ่งแรกครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ราคาทองคำก่อน เราเห็นว่าประมาณช่วงวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีแรงเทขายออกมาหนักทีเดียวนะครับปรับตัวลดลงประมาณ สิบ กว่าเหรียญด้วยกันนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ได้แก่ตัวเลขของ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing นะครับที่ออกมาดีเกินคาดทำให้มีการคาดการณ์ว่าตัวการชะลอ คิว อี เนี่ยน่าจะขยับเข้ามาใกล้กว่าที่หลายๆฝ่ายประเมินไว้นะครับในช่วงต้นปีหน้าเป็นปลายนี้เสียปลายปีนี้เสียแล้วนะครับเราจะดำเนินกลยุทธ์กันอย่างไรช่วงบ่ายวันนี้ ติดตามพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร สองหกแปดเจ็ด เก้า
นักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ครับ คุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภัทรดลครับ
ครับคุณวรุษครับเราเห็นทองคำนะครับโดนแรงเทขายออกมาประมาณศุกร์ที่แล้วนะครับแต่ว่าเปิดมาเช้าวันจันทร์วันนี้ระดับก็ทรงๆอยู่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญขึ้นมาประมาณ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้ครึ่งบ่ายมองยังไงดีครับ
ครับ ในส่วนของครึ่งบ่ายนะครับ คาดว่าตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาส rebound หรือเป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ เพราะว่าจากพฤติกรรมทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะมีการย่อตัวลงมาทำระดับต่ำสุดใหม่ทุกวันนะครับ แต่การดีดตัวขึ้นของราคาทองคำหรือว่า rebound จากราคาปิดนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อ rebound หรือดีดตัวขึ้นไปเนี่ยมักจะถูกแรงขายทำกำไรออกมานะครับสำหรับวันนี้ในกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยยังแนะนำนักลงทุนใช้กลคือถึง ยี่สิบ เหรียญแล้วไม่ผ่านอาจจะมีการปิดสถานะซื้อแล้วก็ไปเปิดสถานะ short เพื่อลงทุนระยะสั้นครับโดยให้แนวต้านสำหรับวันนี้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคายังผ่านไม่ได้เนี่ยแนะนำเปิดสถานะ short แล้วก็รอการย่อตัวเนี่ยให้จับตาโซนแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับว่าจะยืนอยู่ไหม
ครับผมคุณรุตครับประเด็นของค่าเงินเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะส่งผลต่อตัว position ของคุณผู้ชมนะครับที่เล่นใน Gold Futures เพราะว่าเราเห็น Dollar Index มีการแข็งค่าขึ้นเทียบกับเงินสกุลดอลสกุลหลักๆนะครับแต่ว่าตัวของค่าเงินบาทครับวันนี้เราเห็นว่าสัญญาณยังคงอ่อนค่านะครับต่อเนื่องครับคุณวรุตตรงนี้ประเมินยังไงดีครับ
ครับในในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับยังมีการแข็งค่าแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ หก สัปดาห์ทีเดียวนะครับพอดอลลาร์แข็งจะส่งผลให้สกุลเงินบาทอ่อนค่าโดยปริยายนะครับประกอบกับอ่อนค่าจะส่งผลให้ราคาทองคำภายในประเทศจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำภายในประเทศนะครับแนะนำนักลงทุนที่จะเข้ามาเปิดสถานะขายหรือ short นะครับอาจจะต้องรอการดีดตัวของราคาทองคำขึ้นไปยืนเหนือขึ้นไปแตะบริเวณโซนแนวต้านดีกว่าครับเพราะว่าในส่วนของการของค่าเงินบาทเนี่ยพอถ้าเรา short short ณราคาปัจจุบันเลยเนี่ยอาจจะทำให้ผลกำไรที่ได้รับ เวลาราคาตัว spot ราคาราคา spot ย่อลงไปลดอยากให้จับตาดูโซนแนวรับระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับว่ายืนอยู่หรือเปล่า ถ้ายืนอยู่หรือรักษาระดับได้เนี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมีโอกาสที่ดัชนีจะดีดขึ้น หรือว่า rebound ขึ้นในช่วงบ่ายนะครับแต่ถ้าตัวดัชนีดีดขึ้นแล้วที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยยังผ่านไม่ได้โอกาสที่จะย่อตัวข้างสูง สี่สิบ จุดครับ
ครับผมได้ครับคุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองที่เราประเมินกันนะครับในตลาดของ Gold Futures ครับคุณผู้ชมทางด้านของแรงหนุนทองคำช่วงเช้าวันนี้นะครับมองว่าเป็นการ rebound สั้นๆหลังจากมีการปรับตัวลดลงมาแรงวันศุกร์ที่ผ่านมาของ วาย แอล จี นะครับช่วงนี้ยังคงแนะนำให้ลงทุนตามกรอบนะครับแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะอิงประเด็นของตัวค่าเงินนะครับค่าเงินบาทมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับซึ่งส่งผลดีต่อราคาทองคำภายในประเทศในการสร้างกำไรนะครับอันนี้คือมุมมองที่นำมาฝากกันผ่านการลงทุนในทองคำทางด้านของตลาดหุ้นเองครับเช้านี้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหลุดไปแล้วนะครับทำอย่างไรกันดีกับมุมมองทางเทคนิคตรวจสอบพร้อมกันในช่วง